โอ้โห คุณผู้ชมครับงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้มหัสวีร์เนี่ยยืนนิ่งกันเลยทีเดียวนะฮะหลังจากที่ต้องมาเจอเบสท์คำสิงห์ในรายการลดละผู้นั่นเองนะฮะแต่ต้องบอกก่อนขอพูดนิดนึงเนี่ยคุณผู้ชมขอแอบนินทานนิดนึงเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเบสท์คำสิงห์เนี่ยเขาเต้นเก่งจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมมีแต่คลิปเต้นออกมาให้กับแฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันนะฮะคลิปล่าสุดเนี่ยก็เหมือนกันไงคุณผู้ชมเป็นคลิปเต้นอีกแล้วครับสำหรับเบสท์คำสิงห์แต่รอบนี้เนี่ยมาเต้นกับแขกรับเชิญในรายการลดละผู้กันหน่อยก็คือเข้มหัสวีร์นั่นเองนะครับงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าพี่เข้มของเราเนี่ยยืนนิ่งกันเลยเดียวหลังจากที่เจอเบสท์คำสิงห์เข้าไปนั่นเองเนี่ยฮะมีแคปชั่นด้วยบอกว่ารถละผู้ อี พี เก้า ขอบคุณพี่เข้มค่ะนั่นเองเนี่ยแต่ว่าในคลิปเนี่ยเต้นแบบโอ้โหเรียกได้ว่าแฟนๆเนี่ยเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยเนี่ยบางคนก็บอกว่าว่างๆเนี่ยลองชวนพี่เข้มเนี่ยไปไลฟ์สดคู่กันสิครับนะฮะต้องสนุกแน่พี่เข้มเนี่ยคุยเก่งนะบางคนก็บอกว่าเอ็นดูพี่เข้มช็อต feel ไปแล้วเนี่ยฮะคุณผู้ชมหลังจากที่เห็นหนูเบสของเราเนี่ยเต้นแบบโอ้โหเรียกได้ว่าใส่เต็มเหนียวเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าเข้มครับเต้นหน่อยครับถือว่าให้เกียรติพี่นะครับนะอย่ายืนงงในดงสินะครับคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าขอบคุณหลานเบสมากๆจ้านั่นเองนะฮะแล้วก็มีอีกมากมายหลายคอมเมนต์เลยนะบางคนก็บอกว่าปกติเนี่ยพี่เข้มไม่นิ่งนะเจอน้องเบสตัวตึงเข้าไปเนี่ยโอ้โหนิ่งมากเลยค่ะนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมยิ่งไปกว่านั้นนอกจากหนูเบสที่โดนแซวไปแล้วเนี่ยนะฮะเข้มหัสวีร์ก็โดนแซวเหมือนกันบอกว่าพี่เข้มเต้นมันเกินเบสยืนนิ่งเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแหมเห็นคลิปกันอยู่นะครับคุณผู้ชมว่าใครยืนนิ่งหรือว่าใครเต็มเหนียวนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมพี่เข้มสู้เบสซี่นะฮะแล้วบางคนบอกว่าขำไม่ไหวค่ะน้องก็เต้นเต็มที่พี่เข้มก็สมชื่อจริงๆนะฮะคุณผู้ชมแหมก็เรียกได้ว่าเจอดาวเต้นขนาดนี้ใครจะไม่ยืนนิ่งก็คงยากเลยครับเพราะว่าโอ้โหทั้งเอวทั้งอะไรเอ่ยมาหมดนะฮะสำหรับเบสท์คำสิงห์นั่นเองนะฮะยิ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคุณผู้ชมใครติดตามเบสท์คำสิงห์นะโอ้โหเต้นแบบเต็มเหนียวจริงๆนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของเบสท์คำสิงห์แล้วก็เข้มหัสวีร์ที่เอามาฝากให้กับแฟนๆด้อมเบสท์คำสิงห์กันเนี่ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยแหมก็ติดตามกันอยู่นะว่าเบสเนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้างไหมช่วงนี้โอ้เดี๋ยวมีอีกเยอะเลยครับคุณผู้ชมมีทั้งงานละครงานรายการงานโอ้โหยูทูบเบอร์อีกมากมายนะฮะในช่องของคำสิงห์ Family ก็รอติดตามกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่เอามาฝากกันครับ